สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คิดว่าทุกคนคงเคยเห็นสิ่งแปลกๆมากันบ้าง ไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ วันนี้ช่อง Top Five ของเราจะพาทุกคนไปรู้จักสัตว์แปลกประหลาด แต่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ หากพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ จักจั่นจระเข้ คุณฟังไม่ผิดค่ะ มันคือจักจั่นจระเข้ที่มันได้ชื่อนี้มา เพราะมันมีหน้าตาที่คล้ายกับจระเข้มาก แต่มันคือจักจั่นที่ชอบร้องเสียงดังตามต้นไม้นั่นเอง ซึ่งมันมีลักษณะที่เป็นจุดเด่นคือ มันมีหัวขนาดที่ใหญ่มากสำหรับในตระกูลจักจั่นหรือเท่ากับฟักถั่วลิสงก็ว่าได้ ความยาวของลำตัวอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนติเมตร เมื่อกางปีกออกแล้วจะกว้างถึง สิบห้า เซนติเมตร จักจั่นชนิดนี้สามารถพบเห็นตัวมันได้ในป่าฝนเขตร้อนในประเทศเม็กซิโกตอนกลาง และอเมริกาฝั่งใต้เท่านั้น สีปีกของพวกมันมีให้เห็นหลากหลายสีมากๆ เช่น สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีเทา สีดำ และสีขาว ปีกของมันที่มีลักษณะเหมือนดวงตานั้น ไม่ใช่ดวงตาของมันนะคะ แต่เป็นลายเหมือนรูปดวงตาเฉยๆ แมงมุมหางยาว เชื่อกันว่าทุกคนคงรู้จักแมงป่องใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่แมงป่องนะคะ แต่มันคือแมงมุม มันมีลักษณะหางที่เรียวยาวคล้ายๆกับแมงป่อง แตกต่างกันตรงที่แมงป่องที่หางจะมีพิษ แต่แมงมุมชนิดนี้หางจะไม่มีพิษ เมื่อพวกมันสัมผัสได้ว่าถูกคุกคามหรือมีศัตรูเข้ามาใกล้ๆ มันจะชูหางขึ้นขู่ให้ศัตรูกลัว เหมือนมันจะบอกว่าอย่าเข้ามานะ นี่คือถิ่นของฉันแมงมุมหางยาวนี้มีลักษณะที่แปลกๆเอามาก โดยตัวเมียจะมีรูปร่างตัวใหญ่กว่าตัวผู้ถึงสามเท่า สงสัยตัวเมียจะกินเยอะไปหน่อย ตัวเมียจะมีขนาด หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร แต่ตัวผู้มีขนาดเพียง สอง มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งตัวเล็กเอามากๆ ถ้าใครเดินไม่ระวังคงเดินเหยียบมันเข้าเอาง่ายๆเลย แต่สำหรับประเทศเราสบายใจได้ค่ะ เพราะมันมีแค่บางประเทศเท่านั้น เช่น ออสเตรเลีย แอฟริกา และมาดากัสการ์เท่านั้นแมงมุมหางยาวพวกนี้มีเทคนิคในการล่าอย่างมาก โดยพวกมันจะอยู่นิ่งๆ บนใยของมัน รูปร่างและสีของมันจะทำให้นักล่าเข้าใจผิดคิดว่าพวกมันเป็นเพียงกิ่งไม้ หรือใบไม้แห้งธรรมดา จักจั่นงวงช้าง จากที่พูดถึงจักจั่นจระเข้ไปแล้ว เรามาดูสัตว์แปลกหายากในบ้านเราบ้าง มันคือจักจั่นงวงช้างที่สามารถหาดูได้แถวแถวบ้านของเรานี่เองค่ะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศให้เสียเวลา จักจั่นงวงช้างมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์มีสีหลากหลายสี มีจมูกยื่นออกมาคล้ายๆกับงวงช้าง ปีกเวลากางออกจะมีสีหลากหลายสีต่างกันไป จะมีขนาดตัวอยู่ที่ สองถึงสิบ เซนติเมตรพวกมันชอบอาศัยอยู่ตามต้นลำไยจะออกมาให้เห็นในฤดูร้อนเดือนเมษามิถุนายนเท่านั้น จังหวัดที่พบเห็นได้ที่สุดคือจังหวัดพะเยาและอีกหลายจังหวัดอย่างที่ทุกคนคุ้นเคย อะไรที่แปลกๆ เมื่อเข้ามาในประเทศไทยส่วนมากจะโดนรับประทานหมด แมงมุมพิลิแกน ทุกคนคงรู้จักนกพิริแกนกันใช่ไหมคะ ที่มันมีปากใหญ่ๆ ยาวๆ แต่นี่ไม่ใช่นกพิริแกนนะคะ มันคือแมงมุมที่มันได้ชื่อแมงมุมพิริแกนมา เพราะว่ามันมีรูปร่างคล้ายๆกับนกพิริแกน ซึ่งแมงมุมชนิดนี้จะแตกต่างจากแมงมุมชนิดอื่นๆโดยสิ้นเชิง มันมีรูปร่างที่แปลกๆไปจากพวกพ้องอย่างมาก โดยมันมีลักษณะคอและขากรรไกรที่เรียวยาว และมันยังมีขนาดที่เล็กเอามาก โดยมันมีขนาดตัวเพียง สองถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้น วิธีการล่าเหยื่อ พวกมันจะใช้ขากรรไกรที่ยาวแทงเข้าไปที่เหยื่อให้หมดลมหายใจ แล้วค่อยจิกกินคล้ายๆกับไก่ โดยข้อมูลยังบอกอีกว่าเจ้าแมงมุมชนิดนี้มันกินแค่แมงมุมพันธุ์อื่นเท่านั้น อย่างเช่นตัวอ่อนหรือตัวที่มีขนาดเล็กเท่าๆกับตัวของมันเอง แต่น่าเสียดายนะคะ แมงมุมชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งล่าสุดนักสำรวจได้ค้นพบซากฟอสซิลของมันในประเทศมาดากัสการ์ที่มีอายุถึง สี่สิบ ล้านปีกว่าเลยทีเดียว ค้างคาวหัวค้อน หรือเรียกอีกชื่อว่าค้างคาวริมฝีปากหนา มันมีลักษณะโดยทั่วไป คือจะมีขนออกสีเทาอมน้ำตาลถึงน้ำตาลเข้ม และช่องคอมีสีขาวๆ บริเวณปากมีแผ่นหยักผนังยาว ดูแล้วคล้ายๆกับแมงกะพรุนอยู่รอบๆปากของมัน สถานที่ที่ถูกค้นพบมากที่สุดคือ ป่าชายเลน ป่าโกงกาง ป่าต้นปาล์ม และตามหนองบึง ที่ระดับความสูงไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ตามแนวเส้นศูนย์สูตร ในทวีปแอฟริกา ตัวเมียจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ตัวผู้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม ตัวผู้จะมีหน้าเรียวยาว ริมฝีปากใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย กล่องเสียงใหญ่ นักวิจัยได้เผยแล้วว่าที่ตัวผู้มีขนาดกล่องเสียงที่ใหญ่กว่าตัวเมีย เพราะมันใช้สำหรับส่งเสียงร้องให้ดังกว่าตัวเมีย หรือหาคู่เวลาถึงฤดูผสมพันธุ์ ค้างคาวหัวค้อนจัดว่าเป็นค้างคาวขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาค้างคาวในทวีปแอฟริกา ค้างคาวหัวค้อนจะชอบกินผลไม้ที่สุด โดยพวกมันจะกินแต่น้ำเท่านั้น ส่วนเนื้อหรือกากจะถูกคายออกไป เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หากคุณดูแล้วยังไม่จุใจ ก็สามารถกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ได้เลย เราจะอัปเดตคลิปมาให้คุณรับชมเรื่อยๆ ส่วนวันนี้ช่องทอไฟของเราขอลาไปก่อนนะคะ